แล้วอ่ะ ไม่อยากไปซ้ำเขาอ่ะ
ไม่มันมันคนใหม่มันดูได้แน่ มนุษย์คนใหม่
แต่เจนพอให้ข้อมูลเยอะๆเดี๋ยวเขาไหวตัวทัน
อ่าไม่พูดกัน
ข้ามไปเถอะอย่าไปนั่นเขาเลย แผ่เมตตาเขาไม่พูดแล้วคนเบื่อแล้วประเด็นเนี้ย
งั้นงั้นเอาเรื่องที่มาเจอ
ได
ได้นะโอเคไป
้ ได้หมดแต่อย่าทำร้ายคนอื่น
อ่ะโอเค
เรื่องเจนนี่เปลี่ยน
ไปนะไปแล้วนะเอาเรื่องไหน
พี่ขอหลายเรื่องด้วยนะ
เพราะว่าพี่ยมหน่อยเพราะมันแตกต่าง
เว้ย
เฮ้ย
ไม่ ไม่ได้เกียรติ glitter มาทาเลยนะ
ชุดนี้เนี่ยถอดมาเลย
glitter นะสู้นะ
ถอดชุดนี้มาเลย
เพื่อนรักนะ
เอามา
แฟชั่นเจอ
เอาวันนี้ก่อนอ่ะแฟชั่นวันนี้ค่ะตัวแม่มาเจอกันข้ามเจนนี่
เป็นรุ่นน้อง
อ่าเป็นยังไงบ้างมาเจอกัน
ก็รู้สึกดีใจไม่ได้เจอกันนาน
เออ
นานมากเลยนะจากงาน จำได้เลยอ่ะ งานผลิตภัณฑ์ อันหนึ่ง เกือบสิบปีไหม ตอนที่สีรุ่งอ่ะ
อ๋อ ก็อยู่ประมาณนั้นประมาณนั้น
สิบปี
เออเป็นยังไงบ้างมาเจอกัน
ก็รู้สึกว่าเรายังอยู่ในวงการ
เออ
เรา
น้องใหม่
เรายังเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออเอาเมื่อกี้ได้เจอกันเหมือนมีอย่างกลุ่มกอดทักทายเซฮาย้
ได
เออ
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าแบบผอมมาก
เขาบอกอิจฉาเราว่าเราผอมมาก
ผอมมาก
แหมแล้วอ้ำล่ะ อ้ำก็ผอมมาก
เอออ่ะเป็นเป็นยังไงบ้างแบบหลายครั้งไม่ได้เจอมาสิบปีมาเจอกัน
รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการนานจัง ทำไมไม่ค่อยถามอะไรล่ะเหมือนประหม่ากันเอง
ไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยินพี่เจนนี่ก็จะพูดมาเออ
อย่าสิ ได้เลยครับ
นั่นแหละ แล้วพอเขาเป็นช็อปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อลังการมาก
เรามีจองไว้มาเรามีจองไว้บ้างไหม
อุ้ยได้ทุกรุ่นเลยได้ทุกรุ่น
จิ้มมายังแม่จิ้มมายังไม่ หมายถึงเราหรือเธอ
เรา
ชอบอะไรพิเศษเหรอ
อันไหนนะคะ
ชอบอะไรพิเศษ
ชอบค่ะชอบทุกใบเลย คือแบบเวลาได้มาเราก็จะดีใจอะเนาะแบบพอแบบเขาส่งมาแบบแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคอลเลคชันเราก็จะแบบมีโอกาสได้ใช้มีโอกาสได้ถือค่ะก็จะเหมือนกับมันก็จะทันสมัยแล้วก็เข้ากับเราได้เกือบหมดนะคะ
ฝากสักหน่อยไหมครับเผื่อแบบใครกำลังสนใจ
อ่ะเอาฝากก่อนฝากก่อน
ช่วงนี้กำลัง
ก็จริงๆเจนนี่ว่าลินเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนี้ก็น่าจะฮอตฮิตมากสุดแล้วอะค่ะเพราะเวลาเจนลงทีก็จะมีร้านแบบ ร้านฟรีร้านแบบร้านที่เขาแบบว่าขายอยู่แล้วด้วยอะค่ะก็จะเข้ามาแบบว่ารับออเดอร์นะคะแสดงว่าคนต้องแบบสนใจแล้วก็ชอบกระเป๋าลินเยอะมากอะค่ะก็จริงๆเจนว่ามันเป็นอะไรที่ ผู้หญิงสมัยเนี้ยค่ะชอบแต่งตัวเยอะแล้วก็ลินก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ชอบแฟชั่นแล้วก็ผู้หญิงทำงานด้วยอะค่ะมันก็เป็นอ
อ่ะ
c เซสซอรี่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถือแล้วมั่นใจมากขึ้น
อ่าอ่ะถามถึงเรื่องนี้เนาะเรื่อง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 ผมก่อนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
คนนี้ค่ะ
เป็นสาวแซ่บ
เป็น mermaid
เออ
ก็กำลังจะมีผลงาน
อ๋อเหรอ
กับกับวุ้นนั่นแหละ ก็เลยแบบเป็นโปรเจกต์คู่กันที่ที่ไปเกาหลีอะค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากจะเปลี่ยนลุคให้มัน fresh ขึ้น
อืมเขาบอกคนแต่บอกว่าเป็นแม่สายแซ่บ
ก็อืมไม่ไม่ไม่กล้ารับประกันตัวเอง
อันนี้อันนี้เรา
จริงๆชอบไหมลุคนี้
ตั้งใจแบบเลือก present
โนล่าชอบ
อ๋อ
อันนี้คือ
ว่ายังไงบ้างกับสีผมเพราะปกติจะเห็นแค่แค่สีดำ
มามีขามามีสวยจังเลยอ่ะ แล้วก็จะบอกแต่หนูชมคนเดียวเลยนะลูก
เออ
แล้วลูกหัวแม่มามีขอบคุณค่ะ
จำได้ไหมคะ
สวยหนูอยากผมแดงเขาคงคิดว่าเป็นตุ๊กตา
อ่า
เอาเลยเราก็ดูจากการ์ตูนนะ
แต่ตื่นมาตอนเช้าตกใจนะคะ แบบหันมามองหน้าแม่แล้วก็
ประกอบที่เป็นที่เจนนี่ทรมานนะคะว่ามันจะกว่าจะได้สีนี้มาจัดเป็นหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ทรมานมากแล้วก็อย่างน้อยสี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
แล้วเจนก็ไปไปซ้ำที่เกาหลีอีกอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันมันค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ดูแลยาก
อืม
คือแบบการจะทำให้ได้สีนี้อะค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกมากว่าจัดจ้านขนาดนี้ครั้งแรก
ใช่
อย่างอย่างงี้พี่เจนนี่ต้องไปส่งเจน mermaid ตลอดเวลาเพื่อให้ลูกชม
ก็นึกว่าอยู่ดิสนีย์แลนด์ แล้วเวลาอยู่บ้านเราก็จะเล่นแบบเป็น mermaid ให้ลูกดูร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ entertain ลูกอย่าง
มันก็เป็นการที่แบบเปลี่ยนลุคเราด้วยเพราะเราก็ชอบเหมือนกันแบบแบบตุ๊กตา
ลูกก็คงเหมือนแบบรู้สึกว่ามีตุ๊กตา มีมาสคอตอยู่บ้าน
อ่า
อ๋อ
คุณสามีว่าไงบ้างคะตรงนี้
อึ้งค่ะ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราเราบอก
ทำไมอ่ะ
เราไม่บอกเขาก่อน
ก่อนไหมคะเราบอกก่อน
ห้ามทัก ไม่นิโคลคงแบบเฉยๆอะค่ะ
อืม
เออเขาชมไหมว่าสวยจังเลย
ไม่มีเลยอะมีแต่ลูกสาวชมคนเดียวเลย
อันนี้จะปล่อยลุคนี้ไว้นานไหมครับถ้าเกิดเสร็จโปรเจกต์แล้วก็
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ต้องเอากลับคืน
มันดูแลยากใช่ค่ะ
อ่าอ่ะถามถึงเรื่องความผอมหลายคนแบบว่าตกใจนับวันยิ่งผอมขึ้นเรื่อย
มีพี่บอกว่าเป็นไอดอล
เฮ้ยเมื่อกี้ติยังบอกเลยว่า โสดเลยอ่ะ
ๆอ่ะไอจริงไงก็เรื่องการผอมแบบหลายคน
คือจริงๆเจนจะรู้สึกว่าแบบ คืออยากดูแลสุขภาพตัวเอง มากกว่าปกติ มากกว่าตอนที่เราแบบเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ
เออไออย่าง
ด้วยการคุมทุกอย่าง ออกกำลังกายหนักกว่าเดิม กินให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะกว่าเดิม
จริงรู้สึกเขาบอกว่าคนบอกว่าผอมไป
แต่ปกติที่ผ่านมาเราก็ออกกำลังกายหนักแล้ว เออ
อันนี้ก็มากกว่าอีกเท่าหนึ่ง
เออ
แล้วก็ทานอาหารให้มัน ให้มันน้อยกว่าแคลที่เราไม่ได้ burn ไว้
เออ
เรารู้สึกว่าเราแบบว่าออกกำลังกายบ่อยเลยไหมเราก็เลยคิดว่าเราไม่น่าจะผอมอะไรเงี้ยแต่จริงๆคนหลายๆคนทักว่าเราผอมมากเลย
เออ
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องจริงๆมันเป็นอยากให้คนมองว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากกว่า
อ๋อเหรอ
เออ
ค่ะ
เพราะเราก็ออก
ใช่อยากให้เราแบบเหมือนเจนจะได้แบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคนอาจจะแบบว่ารู้สึกเอ้ยผอมไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแข็งแรงค่ะ
อ่า ไออย่างบางรูปอย่างเงี้ยถ่ายแบบเห็นเป็นซี่โครงเลยหลายคนแบบตกใจ
อะไรเงี้ย ไม่โผล่
แต่เราแข็งแรงไงภายในเนาะ
เราแข็งแรงจริง
มันจะมีลงไปไปเยอะกว่านี้ไหมจะลง
ๆไม่ได้ไม่เอาแล้วค่ะ
เอาแล้วถูกไหมอยู่ตรงนี้
จริงรู้สึกคนมองว่าแบบเราคลั่งผอม
โอ้ยไม่ไม่ถ้าถ้ากับเจนนะไม่เลย คลั่งออกกำลังกาย
เออ
ไม่เสพติดอย่างเงี้ย
ไม่มีวันไหนที่เจนไม่ออกกำลังกาย
เออ
รู้จักไหมคะตัว
ไม่รู้จักนี่พูดจริงๆเพราะว่าพออายุเท่าเจนแล้วอ่ะคือการที่เราจะกินแบบตามใจปากเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากอะค่ะคือถามว่ากินได้ไหมทานได้
อ่า
แต่ก็ต้องทานแบบพอดีรู้จักที่จะพอค่ะ
ไม่มีใจอ่อนบ้างเลยเหรอคะเวลาเพื่อนชวนแบบ cheat day สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนี่
เออมันจะตกอ่ะ เดี๋ยวจะตกว่าไม่พอ
เจนนี่พกอาหารมาเองตลอด
อุ้ย
อาหารนก
เออ
เออ
อาหารนกจริงๆพวกธัญพืชอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เอออ่ะจริงหลายหลายคน วันวันกินอะไรเพราะหลายคนถามสงสัยกินอะไรบ้างวันวัน
ธัญพืชอาหารนกอะไรที่แบบย่อยง่ายๆอะค่ะ
ข้าวไม่แตะเลย
แต่เลย บ้างแต่ว่าน้อย
แล้วมันจะมันจะไหวไหม
ไหวนะคะ
เราหาโปรตีนทดแทนไงคะพี่เจน
ถ้าเจนก็จะมีโปรตีนเพราะว่าเจนออกกำลังกายเยอะเพราะฉะนั้นแบบ คือเราออกกำลังกายเยอะเราต้องมีโปรตีนที่ดีที่มันแบบทดแทนในการ
เออ
เราไม่ได้ทานมื้ออาหารบ้าง
เออเรียก
แต่สิ่งที่ควบคู่กับเจนนี่ก็คือออกกำลังกายหน้าเราก็เด็กหน้าเราก็เหมือนตอนที่ตกมาหก
อ่าเขาบอกว่า
เรารู้สึกไงพอเราหน้าสด
อยากได้ยินคำนี้มานานมากแล้วอะ
เขาบอกว่าหน้าสตาร์ฟไว้อะไรอย่างเงี้ย
ดูขอกราบแทบตักเลยค่ะ
เออเขาบอกว่าหน้าเราสตาร์ฟไว้
หน้าเรายังดูเด็กเหมือนวันแรกเลย
หนูต้องขอบคุณเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกนะคะ
ทุกคนรู้สึกนะครับ
ก็ ก็ก็ขอบคุณค่ะก็มันก็เหมือนกับที่เจนบอกอะค่ะว่าก็ดูแลตัวเอง
อืมคือมันส่งผลไปหมดทุกอย่าง
ส่งผลไปหมดทั้งหมดในร่างกาย
ถามจริงๆพอเวลาคนบางคนไปว่าผอมไปอะไรอย่างเงี้ยนอยไหม
ไม่น้อยจะเป็นคนมีจุดยืนของตัวเองค่ะ
เรียกว่า
ถ้าเรารู้ว่าเราแบบทำอะไรอยู่แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้อะไรที่มันแบบเกินพอดีหรือว่าแบบ เราทำงานตรงหน้ากล้องอะค่ะเรารู้ว่าเราต้องเป็นยังไงต้องทำอะไรอะค่ะ
เรียกว่าผอมแต่สุขภาพดี
ขอขอเป็นสุขภาพดีคืออยากจะอัดการออกกำลังกายตั้งแต่เช้าทุกทุกวันแต่ก็กลัวเบื่อกันไง ก็เลยต้องข้ามวันเว้นวันบ้างสองวันบ้างค่ะ
ไม่เบื่อ
เบื่อไม่ได้ค่ะการละการออกกำลังกายลาออกไม่ได้
เออ
ขนลุก
ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน
อย่างอย่างมีคอมเมนต์แรงๆไหมพี่เจนแบบว่าได้
มี
ยังไงบ้างที่แบบ
เป็นปกติเกี่ยวกับโซเชียลสมัยนี้เป็นเรื่องปกติ
เวลาลง
โอ้ยอยู่วงการมายี่สิบกว่าปีไม่กลัวแล้วค่ะ
คำไหนที่เรารู้สึกมันค่อนข้างแรงเกิน
มันไม่มีอะไรแรงกระทบใจแล้วอะพอพอเรามีลูกพอเราเลยจุดพวกนั้นมาแล้วอะค่ะ มันถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับลูกอะเจนจะแบบ
ปล่อยวาง
ปล่อยผ่าน
ถ้าอะไรที่มันกระทบกระเทือนถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนี่ก็เหมือนเดิม
ถ้าเพราะมันมันหัวใจไง แต่แต่พอเป็นเจนมันเหมือนแบบเราเป็นแม่แล้วอะค่ะเราต้องคุมทุกอย่างเราต้องแบบเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกเราต้องอะไร
เออ ค่ะ
ถ้าตัวพี่เจนนี่เองเขาก็โอเค อย่างพี่เจนแบบว่าถ้าเกิดใครมาว่าเราเราก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดมาว่าลูกก็ไม่ยอม
ค่ะ ใช่ เราจะรู้สึกว่าแบบเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะแบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องรู้สึกว่าเออเราเป็นห่วงลูก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตก่อนนะ